อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเข้าแถวรวมของโรงงานพวกฉัน ฝนตกเซาใหม่ๆเด้นั่น บรรยากาศดีบ่คัก สงสัยสิได้พากันยืนโดน <laughs> ส่วนฉันแม่ปุ้งคือบ่ไปนำเขาติ เขาบ่ให้คนท้องยืนเข้ากะค่ะ เข้ากะอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ยืนเข้าแถวยามมื้อเช้า โอ้ยเนาะ เว้าผิดเว้าถืก เว้าตำป่าตำเมียงเอียนี่แหม เดี๋ยวคลอดลูกแล้วก็ได้มายืนนำหมู่คือเก่าค่ะ <laughs> หลังจากนั้นเลิกงาน 5 โมงแลง คุณแม่ก็สิไปหาย่างจ่ายตลาดตะลี ก็มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า เพิ่นเม้นมาเนาะ ยายเจ้าพากย์ให้มันทันคลิปแหน่ โอ้นั่น มาซั่นฉันสิพากย์ อันดับแรกก็ไปหาเปิดขาไงคลังสมบัติ แล้วก็สิเอาเห็ดหอมพันปีตั้งแต่ปีใหม่แต่งานน้องจอยพุ้นละมาแช่ไว้ โอ้นั่นบ่ทันอีกแล้ว แล้วก็สิเอาหมูพันปีที่เอาออกมาละลายไว้นั่นล่ะมาทำการซอยการหั่น พอแต่หั่นหมูแล้วแล้วก็สิตอกไข่ลงไปในหมูค่ะ จุกๆเลยค่ะ สองหน่วย แล้วก็มาปรุงรสด้วยแป้งมัน แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลช้อนหนึ่งเต็มๆ แล้วก็รสดี แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยนางรม เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา แล้วก็สิทำการคนๆ โคเล่โคเล่ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน เมื่อยเด้เนาะ คันสิพากย์ให้มันทันคลิป <laughs> แล้วเฮาก็สิพักไว้ประมาณ 20 ชั่วโมง หยอกค่ะ ประมาณ 20 นาทีนี่ล่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาผักยางตางหญ้าไปทำการล้าง ผักก็สิมีแต่ผักคะน้ากับข้าวโพดอ่อน เสร็จแล้วก็เอาข้าวโพดอ่อนมาทำการซอยการหั่นเตรียมไว้ อันแม่นเขาหั่นตอนจังซี่บ่ฮือหญิง กะอย่าเถาะ ช่องเฮาบ่เน้นสวยงาม เน้นกินแล้วเข้าปากหลมหย่ำลงท้องก็พอ <laughs> หลังจากหั่นข้าวโพดอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาคะน้าของเฮานั่นล่ะมาทำการหั่นค่ะ ก็สิหั่นเป็นตอนแบบนี้ล่ะ บอกแล้วเฮาบ่เน้นสวยงาม เห็ดหอมที่เฮาแช่น้ำไว้ก็เริ่มอ่อนแล้ว เฮาก็สิมาซอยมาหั่นไว้แบบนี้คือกัน ขนาดแช่น้ำไว้โดนแล้วเด้นี่หญิง หยาบหยาบ <laughs> เสร็จแล้วก็เตรียมถ้วยน้อยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ปริมาณส่ำใดบ่รู้กะเอา แล้วก็ทำการคนๆ โอ้ย บ่คนแล้วค่ะ ละลายยากโพด มันสิบ่ทันคลิป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็พริกไทยป่นลงไป แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวของเฮาที่เกือบเบิดอายุลงไป แล้วก็ตอกไข่ลงไปค่ะ สองหน่วยจุกๆ แต่ว่าเมนูมื้อนี้ฉันบอกพวกเธอไปว่าฉันสิเฮ็ดหยัง แต่ก็อย่าเถาะ เบิ่งเอาตามคลิปโลด เดี๋ยวมันสิพากย์บ่ทัน <laughs> หลังจากนั้นก็สิทำการคนๆ โคเล่โคเล่ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน แล้วเฮาก็สิใส่แป้งมันลงไปพร้อมเลยค่ะ แล้วก็สิทำการคนๆ ตีๆ ให้แป้งมันมันเข้ากันกับส่วนผสมทุกอย่างนั่นล่ะ จากนั้นฉันก็สิมาเตรียมภาชนะ ก็เอาเส้นใหญ่ที่เฮาซื้อมาห่อละ 30 บาทนั่นล่ะ ก็เอามาขี้ออกแบบนี้เด้อ เดี๋ยวเส้นมันสิติดกัน บุ้ย ขี้ออกว่าซั่นว่า <laughs> คือทรงไทยแท้ หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันบักกอกลงไป ก็เอาเส้นใหญ่ของเฮาลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็สิทำการผัดๆ คนๆ โคเล่โคเล่แบบนี้แหละ จนว่าเส้นใหญ่มันกะว่ามันสุกพุ้นนะ นี่ มีกระทะหลายใบก็ดีแบบนี้นี่เอง เสร็จแล้วก็เปลี่ยนกระทะอีกใบหนึ่งค่ะ ใส่น้ำมันบักกอกลงไปคือเก่า แล้วก็มาทำการโขลกๆ กระเทียมค่ะ พอแต่โขลกกระเทียมให้มันแหลกแล้ว เฮาก็สิเอาลงไปเจียวให้มันหอมๆเลย พอแต่กะว่ากระเทียมมันสุกเหลืองหอมแล้ว เฮาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่าก็กะเอาค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เจ้าของเลย แล้วเราก็จะใส่หมูหมักของเราลงไปค่ะ หมูหมักก็อย่าใส่เบิดเด้อ เอาไว้ถ้าเฮ็ดผัดซีอิ๊วคาบลูนนำนั่น <laughs> แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย มันสิได้สุกพร้อมกัน จากนั้นพอแต่หม้อเดือดจักหน่อย เฮาก็สิใส่เครื่องที่เฮาผสมไว้นั่นล่ะลงไป แล้วพร้อมกันเฮาก็สิใส่ผักคะน้าลงไปนำเลยค่ะ แล้วก็สิทำการคนๆ โคเล่โคเล่ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน ผู้ใดมักข้นมักเหนียวหน่อยเหนียวหลายก็ใส่ตามเลยเด้อ แป้งมันน่ะ ใส่เท่าใดก็ใส่ แต่สำหรับฉัน ฉันมักใส่ส่ำนี้ บ่ได้มักให้มันข้นคัก แต่ว่าความข้นของไข่นะคะ ว้าย จุกๆ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ราดหน้าหมูหมักนุ่มๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็สิจัดแบ่งไว้เป็นสองจานแบบนี้เลยเด้ เพราะว่าหยังติ กินกันแค่สองคน มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ไปเฮ็ดโอทีค่ะ ก็เลิก 2 ทุ่มคือเก่า คุณแม่ก็เตรียมจัดแต่งแบ่งบายหาพาข้าวไว้ถ้าเขากินคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวจึ้งๆ จากน้องพรพัฒน์เด้อ ฉันอ่านถืกบ่ มันเป็นภาษาอังกฤษ ใช้ดีค่ะ สั่งมาหนึ่งเซตจากสิวเห่อ ตอนนี้สิวหายแล้วค่ะ เหลือแต่รอย ตอนนี้ใช้ยังไม่หมดเลย อุ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของเฮา ขอบคุณรีวิวจาก FC ทั้งหลายที่รีวิวเข้ามา ผู้ใดยังบ่ทันได้ตำไปใช้ก็มาตำไปใช้กันได้เลย แล้วอีกอย่าง ถ้าทักแชทเข้ามาหาดุจจ๋าพาแซบนะ บ่มีปลายทางค่ะ โอนจ่ายอย่างเดียว แล้วอีกอย่างเพจเฮาบ่โกงแน่นอน ย้ำต้องเป็นบัญชีกสิกรไทยวิภาวดีแลมลีเท่านั้น ถ้าเป็นบัญชีอื่นทางช่องเฮาบ่รับผิดชอบค่ะ แต่ถ้าเป็นบัญชีกสิกรไทยชื่อวิภาวดีแลมลี แม่นค่ะ ดุจจ๋าพาแซบแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ บ่มีโกงแน่นอน ถ้าโกงประจานเพจได้เลย แต่ก็สิมีแน่ความอุจุอาจาของแม่เป้งแม่มานก็คือ บางทีลูกค้าโอนเงินแล้วค่ะ ให้ที่อยู่มาพร้อม ผ่านไป 3 มื้อลูกค้าทักมาตามของ แม่ค้าลืมส่งค่ะ มีฮอดแบบนี้เด้ แต่ว่า FC และลูกค้าทุกคนก็เข้าใจแม่เป้งแม่มานค่ะ <laughs> แต่ว่ารับรองถึงแม้ว่าจะส่งช้า แต่เราส่งชัวร์แน่นอนค่ะ แล้วดุจก็สิย้ำบอก FC ตลอดว่า ถ้าเปิดกล่องพัสดุกรุณาถ่ายวิดีโอไว้พร้อม ถ้าของบ่ครบหรือว่าจั่งใด ต้องมีวิดีโอตอนเปิดมายืนยัน ถ้าบ่มีทางเฮาสิบ่รับผิดชอบใดๆ เด้ ถ้าของบ่ครบ แต่ถ้ามีวิดีโอแล้วของบ่ครบ เฮาสิส่งกลับไปให้ค่ะ แล้วก็กราบลูกค้างามๆ <laughs> ขอโทษหลายๆ